นะฮะตอนนี้เราก็เตรียมกำลังจะเดินทางไปที่โรโตรัวนะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้ สวัสดียามเช้าครับ หลังจากที่เมื่อวานเราก็เที่ยวเต็มที่เลย แล้วก็มื้อเย็นไปปิดท้ายที่ปิ้งย่างเกาหลีก็เปลี่ยนเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้นะครับ เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสนามบินที่ไครสต์เชิร์ชนะครับ นี่นะฮะ เรามาถึงแล้วอากาศสดชื่นเลยครับ ฟ้าครึ้มนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะมันจะมีความครึ้มๆนิดนึง แต่ฝนก็ไม่ตกขนาดนั้นนะครับ นี่ฮะเราก็มาถึงที่ Christchurch Airport เรียบร้อยนะครับ นะฮะตอนนี้เราก็เตรียมกำลังจะเดินทางไปที่โรโตรัวนะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้เราก็ไปเที่ยวที่โรโตรัวเราจะบินไปที่นู่นน่าจะสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะเราก็จะถึงโรโตรัวแล้วก็จะเริ่มเที่ยวเลยนะครับ วันนี้เราไปเกาะเหนือกันแล้วโรโตรัวตรงนี้เป็นบริเวณเช็คอินนะครับแล้วก็ทำเรื่องเช็คอินอัตโนมัติกันอยู่ตอนนี้นะครับ พาเข้ามาด้านในนะฮะ นี่ครับกรุ๊ปเรา ทุกคนเตรียมพร้อม พร้อมไหมแม่ ถามพร้อมไหม
อือฮึ
<laughs> กำลังขมักเขม้นในการเก็บกระเป๋ากันอยู่นะครับ ตอนนี้ ภายในสนามบินเราก็ต้องเช็คอิน ด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ เขาจะใช้เครื่องอัตโนมัติเช็คอินแล้วก็ไปโหลดกระเป๋านะครับ เหมือนในหลาย ๆ สนามบินนะครับ นี่ฮะเราอยู่ที่นิวซีแลนด์ ให้ดูบรรยากาศภายในสนามบินดูนะครับ เย้ ตอนนี้ boarding แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะกำลังจะไปขึ้นเครื่อง ต้องเดินไป เย้ นี่เรากำลังไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับ เป็นเครื่องบินใบพัดนะครับ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มี2แถว2ข้าง นะฮะเราอยู่ที่สนามบินไครสต์เชิร์ชนะครับกำลังจะบินไปที่โรโตรัว ใช้เวลาเขาบอกว่าชั่วโมง 45 โดยประมาณนะครับ ไปถึงแล้วเราก็จะเที่ยวเลย อันนี้อากาศข้างนอกเป็นไง อากาศข้างนอกเป็นไงไม่รู้
อากาศสบายสบาย
เหรอ ไม่หนาวเลยเหรอ
เย็นดีสดชื่นเหมือนเชียงใหม่
ว้าว เราต้องขึ้นทาง ใต้เครื่อง นี่นะครับ เครื่องบินลำนี้ ถึง Rotorua แล้ว อันนี้ก็มาถึงสนามบิน Rotorua แล้วนะครับ เป็นสนามบินเล็กๆ แบบนี้นะฮะ เมื่อกี้ก็ฝั่งนู้นมี เขาเรียกรูปปั้นของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เกิดที่เมืองนี้นะครับ เขาบินด้วยตัวเองขับเครื่องบินมาจากอังกฤษมาถึงที่นี่ โอ้เก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะ สนามบินมีแค่นี้ครับ เนี่ยครับ ที่เช็คอินเขาก็มีตู้อัตโนมัติแค่นี้เอง เล็กๆ ตอนนี้ นะครับ กำลังจะรอรถนะครับ เขาไปเอารถให้เราอยู่ นะครับ แต่ว่าเวลาเนื่องจากเครื่องบิน delay เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงทานข้าวก่อนจะไปอโกรโดม เดี๋ยวไปดูต่อว่าอโกรโดมจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมให้ดูร้าน ตรงนี้ก่อนนะครับ มีอะไรขายบ้างนะ มีเสื้อนะฮะ ก็อะไรที่เกี่ยวกับการบินนิดนึงนะครับ นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ต้องพุ่งหา souvenir แล้วครับเนี่ย แล้วก็ ถุงผ้า ของที่ระลึกนิดหน่อย นะครับ มีเท่านี้นะครับ แล้วก็อ๋อตรงนี้มีชุดเหมือนเป็นชุดแอร์โฮสเตส ของ สายการบิน newzealand นะครับ โอ้เป็นสายการบินที่เก่าแก่เลยครับ มีชุดหลายยุคหลายสมัย ใครชอบชุดไหนกันบ้างครับ นี่ฮะสวยมากเลยครับ ลองดูยูนิฟอร์ม ตอนนั้น โอ้โห เป็นภาพอดีตเลย ภาพอดีตเลยครับ นี่ภาพอดีตเลยฮะ โอ้โหสมัยก่อนเนาะ อันนี้น่าจะ60-70 ปีผมว่านะครับ ทรงผมแบบนี้ character แบบนี้นะครับ ตอนนี้รอรถ รถมาแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเรา <laughs> ขี่หลัง รถเราไม่ใช่อย่างนี้ รถเราใหญ่กว่านี้ นู่นของคนนู้นเขา ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าสนามบินอุณหภูมิประมาณ 16 องศาเซลเซียสนะครับ
ตอนน้องนั่งเครื่องมา
อ่าฮะ
ตอนจะลงอ่ะน้องเห็นประเทศนี้สวยมากมีแบบธรรมชาติเยอะ
ยังไง สวยมาก แล้วก็มีกลิ่นอะไร
ป่าไม้เยอะมาก
ใช่ แล้วก็
ตอนนี้เป็นกลิ่นกำมะถันเขาบอกกลิ่นนี้จะช่วยบำรุงเรางง
ไม่หรอกก็คือว่า เมืองโรโตรัวเนี่ยนะครับ ก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับมีพวก
โรโตรัวเขาพื้นเขาเป็นร้อนอยู่นะ
ใช่ ก็คือมีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำแร่ ซึ่งน้ำแร่ก็มีกำมะถันอยู่ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในเมืองเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นกำมะถันเหมือนเราไปน้ำแร่ไปน้ำตกที่มีน้ำแร่ครับกลิ่นกำมะถันเหมือนไข่ต้ม อารมณ์ประมาณไข่ต้ม
เนอะ
ใช่
กลิ่นไข่ต้มเหรอ
มันจะคล้ายกลิ่นไข่ต้ม เคยได้กินไข่ต้มป่ะแล้วเราไปน้ำแร่ใช่
นี่เหรอ
มันจะมีกลิ่นอ่อนๆอ่ะ
เหมือนกลิ่นน้ำมันอะเบลอเนี่ยกลิ่นเบลอ
ใช่ใช่ก็คือเมืองเนี้ยเป็นเมืองของคนเมารีนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะได้ไปทานอาหารแบบเมารี แสดงโชว์เมารีนะครับ แต่ตอนนี้ต้องไปอโกโดมก่อน นะครับ ไปดูการเลี้ยงแกะ วิถีชีวิตของการเลี้ยงแกะดูต้อนแกะตัดขนแกะต่างๆ อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้าสนามบินท้องฟ้ายังใสอยู่นะครับ ประมาณ1 ทุ่ม เขาบอกว่าก็จะเริ่มนะครับ ก็จะเริ่มมีเมฆนิดหน่อย แต่เราก็ลองลุ้นกันนะครับ เพราะว่าวันนี้แสงแรงมากนะครับ ขึ้นมาประมาณ7เลย ก่อน1 ทุ่ม แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้เราขึ้นมาทางเหนือละ โรโตรัวก็คืออยู่เป็นเกาะเหนือ และน่าจะระนาบใกล้เคียงกับโอ๊กแลนด์นะครับ แล้วก็ เรามาจากเกาะใต้นะครับ อุณหภูมิอุ่นขึ้น ตอนนี้10 องศา ถ้าเกาะใต้ตอนนี้ที่ควีนทาวน์ฝนยังตกอยู่เลย แล้วก็หนาวด้วย นะครับ ที่เลคเทกาโปเราเพิ่งมาก็หิมะตก ตอนนี้ก็เย็นสบาย ใส่เสื้อแค่นี้พอเลยอ่ะ
สบายมาก
สบายเลย อันนี้ก็เป็นรถแวนนะครับ 18 ที่นั่ง เรามากัน 8 คน ถ้าเป็น 12 ที่นั่งจะแน่นนิดหนึ่ง อันนี้ 18 ที่นั่งนี่จะเรียกว่าใส่กระเป๋าได้ค่อนข้างจะแน่นพอดีเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยฮะ พร้อมจะไปเที่ยวหรือยัง
อากาศงี้แม่ชอบนะ
เหรอ ไม่หนาวเกินไปใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราอยู่เกาะเหนือไง
อ๋อมันถึง
เราบินข้ามมาเราอยู่เกาะใต้เราข้ามมาเกาะเหนือละ
มันถึงอุ่น
เกาะเหนือก็จะอุ่นขึ้น เพราะมันอยู่ทางเหนือขึ้นมา ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงเนี่ยฮะ อโกรโดม อโกรโดมก็คือ เป็นสถานที่ที่เขาโชว์ เรื่องราวต่างๆของแกะนะครับ เพราะประเทศนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องของ เลี้ยงแกะนะครับ เมื่อก่อนมี 70 ล้านตัวนี้เหลือ 50 ล้านตัวละเนี่ยฮะเขาจะโชว์แบบนี้ นะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะโชว์การตัดขนแกะนะครับ โชว์การตัดขนแกะ แล้วก็โชว์สุนัขเลี้ยงแกะ แล้วก็ไปโชว์ฟาร์ม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ เราอยู่ที่โรโตรัวนะครับ ก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ ของเกาะเหนือเลย ถ้าเกาะใต้ก็เปรียบเสมือนเกาะใต้นี่ก็คือเมืองควีนส์ทาวน์นะฮะ แต่ว่าถ้าเกาะเหนือเนี่ยก็คือโรโตรัวที่นี่ โรโตรัวก็มีเหมือน ขึ้นกระเช้าไปเล่นลูชอะไรเหมือนกันเลย แล้วก็ที่นี่จะมีเด่นเน้นพิเศษก็คือการโชว์ของเมารี ซึ่งจะมีที่หลายที่มากที่เป็น dinner show เมารี แล้วก็เป็น ตามโรงแรมก็จะมีโชว์เมารีของตัวเอง ซึ่งเป็นอาชีพสงวนของชาวเมารีเขานะครับ เราไปดูการตัดขนแกะกันดีกว่า นี่มียินดีต้อนรับด้วยนะครับภาษาไทย ว้า
We can't change the colour of his wool though. Now, because it's black, it won't take the dye, you see? So we'll use his wool here in the house. Okay, so I've caught the sheep. <laughs> No need to panic, I like the sheep. But we need to get control of the sheep, so we just very gently.
แล้วก็สี
นี่ฮะ นี่อะไรน้องนี่คืออะไร
ขนแกะ
ขนแกะที่เขาเพิ่งตัดบนเวทีแล้วเขามาโยนให้เรา มันมีน้ำมันลาโนลินติดมาด้วย
ติดมือเลย
กลิ่นก็คือเหมือน กลิ่นมันจะเหมือนกับขนแกะที่บ้านที่เราดมอ่ะ มันก็จะมีความแบบขนขนนะกลิ่นแบบขนขน กลิ่นแบบที่นอนอ่ะ
ไม่มีน้ำมันด้วยเนาะ
เออ มีน้ำมันด้วย
เออมันกินเหมือนที่นอน
กลิ่นเหมือนที่นอนกลิ่นเหมือนขนก็ขนเหมือนขนสัตว์อ่ะเหมือนขนสัตว์ คือเขาจะตัดทุก6 เดือนนะครับ แล้วก็แกะเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายพันธุ์ พันธุ์ที่แพงที่สุดนะครับ นุ่มที่สุดก็คือพันธุ์เมอริโนนั่นก็คือเสื้อผมเนี่ยครับ เป็นพันธุ์เมอริโน นะครับ เมอริโน ลอมนี่อย่างเงี้ยนะครับ ผสมกับอะไรสักอย่างลอมนี่แบบไม่รู้ คือเป็นเกรดที่สูงที่สุด แพงที่สุดนุ่มที่สุดของขนแกะก็คือเมอริโนก็คือเสื้อผมนี่นะครับเนี่ยฮะซึ่งมันก็จะมีความนุ่มนุ่มไหมครับเลมี นะนี่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานถ้าพันธุ์อื่นๆ มันก็จะราคาถูกกว่า แล้วก็จะมีความหยาบมากกว่านะฮะอันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร สุนัขต้อนแกะก็จะมี2พันธุ์นะครับสำหรับพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่ใช้เสียงเห่าในการต้อนแกะ ส่วนพันธุ์เมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่ใช้สายตาจ้องแล้วก็วิ่งเข้าไป จ้องนะครับ วิ่งเข้าไปวิ่งต้อนนะฮะแต่นี่ใช้การเห่า จะมี2พันธุ์แต่ว่าพันธุ์ที่ใช้สายตาจ้องเนี่ยจะนิยมมากกว่า เนี่ยครับเขาก็ให้น้ำผึ้งชิม
น้ำตาลปี๊บ
หวานมากๆเลย ตอนนี้เราออกจากอโกโดมเรียบร้อยนะครับ เรามาถึงโซนที่เรียกว่าเทปูย่านะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเมารีนะฮะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหาร นะครับที่เราจะ
เทปุยเอ เทปุยเอ
เทปูย่าเขาอ่านเทปูย่า ก็คือเราจะทานอาหารที่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ดูโชว์อีก1ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะ complete set เลยได้อาหารเย็นด้วย แล้วก็ได้ดู ชาวเมารีด้วยนะครับนี่เขาต้อนรับแล้วว้าว ตอนนี้มาถึงอะไรเอ่ย
เทปุยา
เทปูยาอู้นี่นะครับ เทปูยาคืออะไรน้อง
เขาคือเป็นสถานที่ที่ชาวเมารีเขามาตรงนี้ ซึ่งเขาก็จะสอนเราในเรื่องของเมารี art
เขาสอนเราด้วยเหรอ อ๋อ
ต่างๆ แล้วก็ craft ในการทำพวกแกะสลัก
โอเค ก็คือตอนนี้เรามา dinner show นะครับ นี่ว้าวมีน้ำแร่ด้วย นี่ฮะ แกะสลักเหมือนที่น้องบอกเลย เนี่ยเขาแกะสลัก แล้วก็มีนกกีวีด้วย แล้วก็มีน้ำแร่ เราอยู่ตรงนี้เราได้กลิ่นเหมือนไข่ต้ม มีบ่อน้ำแร่นะครับ ที่มีกลิ่นไข่ต้ม กลิ่นซัลเฟอร์นั่นเอง นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดินเนอร์ เป็นอาหารของชาวเมารี แล้วก็มี dinner show ด้วยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการ cooking เขานะครับ ก็จะขุดดินลงไปแล้วก็เอา หินลงไปใส่นะครับ แล้วก็ทำให้จุดไฟขึ้นมาแล้วก็อบนะครับ นี่คือวิธีการปรุงอาหารของเขานะครับ นี่ฮะตอนนี้เขากำลังสาธิตให้ดูอยู่ นะครับ นี่ครับที่เห็นด้านหลังนี้ก็คือน้ำแร่เลยนะครับ เราจะเห็นควันขโมงขึ้นมานี่นะครับ นี่นะฮะควันขโมงขึ้นมาหลายจุดเลย นี่คือน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ ที่มันร้อน เราอยู่บริเวณนี้เราจะได้กลิ่นของซัลเฟอร์ นะครับได้กลิ่นของกำมะถันนะครับ นี่คือน้ำแร่ของแท้แล้วก็ที่นี่มีบริการอาบน้ำแร่แช่น้ำแร่ด้วยนะครับ แล้วก็ต้นนี้ฮะเนี่ยครับ คือเป็นต้นที่มันเหนียวมากที่เราเจอหลายรอบแล้วนะครับ ฉีกยังไงก็ไม่ขาดเนี่ยผมดึงสุดๆก็ไม่ขาด แต่ถ้าฉีกแนวยาวอาจจะพอได้นะครับ แต่เหนียวมากเป็นชุด นะครับ เอาไปทำเป็นชุดที่เมารีใส่นะฮะ ตอนนี้ก็มา กินอาหารเย็นครับ อันนี้อะไรเอ่ย
Oyster
oyster oyster เหรอ เนี่ยนะครับก็เป็นไลน์บุฟเฟ่นะครับ โชว์จะเริ่มประมาณ1 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ประมาณ 6 โมง
น้องเอาเลมอนให้ baby แล้วนะ
ได้เลยนี่นะครับ บรรยากาศด้านนอกนี่ก็มีน้ำพุร้อนให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้การแสดงของเผ่าเมารีก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ในยุคอดีตนะครับเมารีเนี่ยเป็น เหมือนเป็นชนพื้นเมืองนะครับเข้ามาอยู่ที่นี่ นะครับที่ทวีปที่นิวซีแลนด์หลายร้อยปีหลายร้อยปีแล้วนะครับนี่
ออกมาเรียนไหมตัวขาวจั๊วะเลย
อันนี้ก็คือเปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าเผ่านะครับของอีกเผ่าหนึ่งที่มาเจอกันนะครับ ให้เป็นตัวแทนของคนดู นะฮะ อดีตเมารีนี่ถือว่าเป็นเผ่านักรบนะฮะ
อันนี้คน
Time, you are more than welcome to use your devices, but I kindly ask that you do please do this from a seated and
The body of an ancestor. The taiaha also has human features. If we take a look at one end of the taiaha, we see what we call the arero, or the protruding tongue. Now the arero of the taiaha used to stab, used to thrust, and brutally injure out on the battlefield. Now, ladies and gentlemen, moving on up, we get to what we call...
ตอนนี้หลังจากโชว์เสร็จนะครับ เราก็ไปไหนน้อง
เราไปดูน้ำพุร้อน
เราก็นั่งรถนะฮะไปดูน้ำพุร้อนนะครับ อยู่ด้านไหน ว้าว น้ำพุร้อนนะครับ ตอนนี้เข้ามาใกล้ก็จะมีกลิ่นกำมะถัน
กินเหม็นเหม็น
กลิ่นเหม็นๆแบบกำมะถัน ว้าว ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ไม่โฟกัส ว้าว ควันไง ควันกำมะถันนะ ว้าว
Hey, Bree, Bree, on the left,
โอ้ ขาวๆเต็มเลยนะครับ อุ้ยดูดิควัน ตอนนี้เราก็ นั่งรถนี้มานะครับ แล้วก็มาถึงน้ำพุร้อนแล้วเขาก็แจกฮอตช็อกโกแลตคนละ1แก้ว เป็นไง อุ่น ไป เราเดินไปดูกันดีกว่า ไปกันต่อ ข้างหน้านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ